คุณเคยสงสัยไหม ว่าภายในโรงแรมที่ดูปกติ อาจซ่อนความลับลึกลับที่ไม่มีใครรู้ แม่บ้านคนหนึ่ง ที่ถูกมองข้ามทุกวัน อยู่ๆกล้าพูดภาษาอังกฤษ เพียงคำพูดเดียว เปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวเธอ และเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของโรงแรม เธอจะพบอะไร ใครอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มและความลึกลับเหล่านั้น ทุกสิ่งกำลังรอให้คุณค้นพบ อย่ากระพริบตา คลิกชมวิดีโอ แล้วร่วมค้นหาเรื่องลึกลับนี้ไปพร้อมกัน แม่บ้านโรงแรมยืนอยู่ในมุมเงียบของล็อบบี้ เธอมองลูกค้าต่างชาติที่เดินผ่านไปมา หัวใจเต้นแรงแต่ปากกลับไร้เสียง พนักงานต้อนรับเดินผ่านไปอย่างไม่สนใจ ราวกับเธอเป็นเพียงเงาที่ไร้ตัวตน แสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นหินอ่อน เสียงนาฬิกาในล็อบบี้ดังก้องในหัวเธอ แม่บ้านกลืนน้ำลาย มือจับผ้ากวาดแน่น เธออยากพูดกับชาวต่างชาติสักคำ แต่ทุกครั้งที่พยายามพนักงานจะมองผ่านเธอไป จิตใจเริ่มสั่นระริก ราวกับทุกสายตาในห้องนี้กำลังจับต้องเธอ กลิ่นน้ำยาทำความสะอาด และผงซักฟอกจางๆเต็มจมูก เสียงฝีเท้าของแขกบนพื้นลามิเนตทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น สุดท้ายเธอตัดสินใจ เธอสูดลึก แล้วพูดออกไปเป็นภาษาอังกฤษช้าๆ Excuse me, could you help me? เงียบ ทุกคนหยุด พนักงานต้อนรับหันมามองเธอด้วยสายตาประหลาด ชาวต่างชาติที่เธออยากคุยด้วยก็หยุดเดิน ห้องล็อบบี้เงียบจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง สายตาทุกคู่จับจ้องเธอ ความรู้สึกเหมือนอยู่บนเวทีใหญ่ที่ไม่มีใครเชียร์ แต่พลังบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอ ความกล้าที่เธอเก็บไว้มานานเริ่มเปล่งประกาย และในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของโรงแรมดังขึ้นอย่างกระทันหัน ทุกคนสะดุ้ง แต่สายตาที่จับจ้องเธอไม่ละไปไหน แม่บ้านรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในอากาศ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่แค่คำตอบจากชาวต่างชาติ แต่เป็นความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในโรงแรม แม่บ้านมองไปรอบๆ ทุกสายตายังคงจับจ้องเธอ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกอเธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ของแขกหรือพนักงาน มามาจากด้านหลังเคาน์เตอร์ เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนใครบางคนกำลังพยายามสื่อสาร โดยไม่ให้ใครสังเกต เธอก้าวเข้าใกล้ แสงไฟสะท้อนบนหน้ากระจกเคาน์เตอร์ทำให้เธอมองไม่ชัด และทันใดนั้น เธอเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด แม่บ้านสะดุ้ง ลมหายใจของเธอหยุดชั่วคราว สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่มนุษย์ แต่มันเหมือนเงาลางๆ ที่มีรูปร่างคล้ายคน แต่หน้าตาไม่ชัดเจน พนักงานต้อนรับที่ก่อนหน้านี้มองข้ามเธอ ตอนนี้เงียบสนิท เหมือนพวกเขาเห็นแต่เธอคนเดียว เงาลึกลับเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ แม่บ้านรู้สึกถึงความเย็นวิ่งตามกระดูกสันหลัง เธอต้องตัดสินใจ ก้าวถอยหลังหรือพูดต่อ แต่ปากเธอกลับสั่น และประโยคภาษาอังกฤษออกมาอีกครั้ง Who are you? เงาลางๆหยุด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงนาฬิกาและแอร์ก็เหมือนหยุดทำงาน แม่บ้านรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนว่าเวลาและความเป็นจริงกำลังบิดเบี้ยว แล้วเงานั้นก็ตอบกลับ แต่ไม่ใช่ด้วยเสียงปกติ เป็นเสียงกระซิบที่ดังตรงในหัวเธอ แม่บ้านสะดุ้งจนมือหลุดจากไม้กวาด ห้องล็อบบี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด และความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในโรงแรมเริ่มเผยออกมา เสียงกระซิบทำให้หัวใจแม่บ้านเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เหมือนมีใครมองทะลุทุกความคิดของเธอ เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้ากลับเหมือนติดอยู่กับพื้น เงาลางๆขยับใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่เหมือนกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างกับเธอ พนักงานต้อนรับทุกคนยังยืนอยู่เฉยๆ ราวกับไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ลมเย็นพัดผ่านล็อบบี้ทำให้ผมของเธอลู่ไปด้านหลัง กลิ่นแปลกๆคล้ายสนิมและฝุ่นผสมกันลอยเข้าจมูก แม่บ้านรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง ราวกับโรงแรมทั้งหลังกำลังเรียกเธอ และเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณถูกเลือกเพื่อพูดความจริง หัวใจแม่บ้านแทบหยุดเต้น ความตึงเครียดทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก เธออยากวิ่งหนี แต่ร่างกายกลับไม่ทำตามใจ และทันใดนั้น แสงไฟในล็อบบี้ดับวูบไป ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้ขึ้น และเสียงกระซิบในหัวเธอดังชัดขึ้นกว่าเดิม พูดหรือไม่พูด ผลลัพธ์จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป แม่บ้านกลืนน้ำลาย ทุกความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นรวมกัน เธอจำเป็นต้องตัดสินใจ และครั้งนี้ไม่มีใครยกเว้นเธอที่จะช่วยได้ แม่บ้านสูดลึก ทุกความกลัวและความสงสัยหลอมรวมเป็นความกล้า เธอยกมือขึ้น แล้วพูดออกไปชัดๆเป็นภาษาอังกฤษ I want to know the truth. ทันใดนั้น แสงไฟกลับมาติดอีกครั้ง ล็อบบี้ไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งรอบตัวเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนมีมิติที่ซ่อนอยู่ในความจริงของโรงแรม เงาลางๆยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่รอบตัวมันเริ่มแตกสลายเป็นประกายแสง เสียงกระซิบไม่ใช่คำพูดอีกต่อไป แต่เป็นภาพและความทรงจำที่ไหลเข้าสู่หัวแม่บ้าน เธอเห็นอดีตของโรงแรม เหตุการณ์ลึกลับที่ถูกซ่อนเร้น พนักงานบางคนไม่ใช่มนุษย์จริงๆ และแขกบางคนไม่เคยออกจากโรงแรมไปเลย หัวใจแม่บ้านเต้นแรง แต่ในความตื่นตระหนกนั้น เธอรู้สึกถึงความจริงบางอย่าง โรงแรมนี้ต้องการใครสักคนพูดความจริงออกมา และเธอเป็นคนที่ถูกเลือก เสียงกระซิบครั้งสุดท้ายดังขึ้น คุณทำได้แล้ว ตอนนี้ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป แม่บ้านยืนตรง รู้สึกถึงความโล่งใจปนตื่นเต้น เธอพูดคำเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่าง และล็อบบี้ที่เคยเงียบสงัด เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เธอรู้ ความลึกลับของโรงแรมยังไม่จบ และมีบางอย่างรอเธออยู่ ในห้องที่ไม่มีใครเคยเข้าไป แม่บ้านหันไปมองประตูไม้เก่า ประตูที่อยู่มุมสุดของล็อบบี้ ไม่มีป้ายบอกชื่อไม่มีคนเข้าออก แต่หัวใจเธอรู้สึกว่าต้องเปิดมัน เธอค่อยๆก้าวเข้าไป เสียงฝีเท้าเธอดังก้องอยู่ในความเงียบ อากาศเย็นจับผิวหนัง และกลิ่นไม้เก่าๆผสมกลิ่นฝุ่นเข้าจมูก ในห้องมืดนั้น มีโต๊ะไม้เก่าตั้งอยู่ตรงกลาง บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเก่า หน้าปกสีดำหม่น เหมือนถูกซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็น แม่บ้านเปิดสมุด หน้ากระดาษเต็มไปด้วยลายมือภาษาอังกฤษ และมีข้อความบางประโยคที่ทำให้เธอขนลุก ผู้ที่พูดความจริงจะเห็นทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ ทันใดนั้น ไฟสว่างจ้าเหมือนฟ้าแลบ และเงาลางปรากฏอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าที่เคย และรอบตัวเธอเริ่มเห็นภาพของอดีตแขกและพนักงาน บางคนมีรอยยิ้ม บางคนมีสายตาเว้าวอน แม่บ้านรู้ทันที สมุดนี้คือกุญแจของโรงแรม ความลับทั้งหมดจะเปิดเผยเฉพาะผู้ที่กล้า และเธอพูดความจริงออกมาแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณเป็นผู้รักษาความจริง และทุกคนที่เคยถูกลืม ตอนนี้คุณจะช่วยพาพวกเขาออกไป แม่บ้านยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความมืดและความลึกลับรอบตัวเริ่มจาง แต่ความตื่นเต้นและความกล้าของเธอ กลับสว่างเจิดจ้าเหมือนดวงไฟนำทาง และในวินาทีนั้นเอง แม่บ้านรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เงาลางๆก้าวเข้ามาใกล้ แต่คราวนี้ไม่ได้มาพร้อมความน่ากลัว มันเหมือนมีพลังบางอย่าง อบอุ่นและปลอดภัย ราวกับกำลังบอกให้เธอก้าวไปข้างหน้า แม่บ้านมองไปรอบๆห้อง เห็นเงาของแขกและพนักงานที่เคยถูกมองข้าม ทุกคนรอคอยคำพูดของเธอ สายตาเต็มไปด้วยความหวังและความโล่งใจ เธอหันไปมองสมุดบันทึก รู้ว่าต้องพูดออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษธรรมดา แต่เป็นคำพูดที่มาจากใจ คำพูดที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งที่ถูกซ่อน ทุกคนคุณปลอดภัยแล้ว ไม่มีใครถูกลืมอีกต่อไป ทันใดนั้น แสงสีทองอบอุ่นกระจายไปทั่วห้อง เงาลางๆเริ่มเปลี่ยนเป็นร่างที่ชัดเจน และแขกกับพนักงานที่เคยจางหาย เริ่มปรากฏตัวเต็มตา ล็อบบี้ที่เงียบสงัด กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเบ่งบาน กลิ่นกาแฟและน้ำหอมโรงแรมลอยอยู่ในอากาศ แม่บ้านยืนอยู่ตรงกลาง หัวใจเต็มไปด้วยความภูมิใจและความสงบ เธอรู้ ความกล้าในการพูดความจริง สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ และในที่สุด โรงแรมที่เคยซ่อนความลับ กลายเป็นที่ที่อบอุ่นสำหรับทุกคน ที่นี่ไม่มีใครถูกมองข้ามอีกต่อไป แม่บ้านกำลังหันหลังจะออกจากห้อง แต่ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงประตูไม้เก่าที่เธอเปิดก่อนหน้านี้ ค่อยๆปิดด้วยตัวเอง แม้เธอจะไม่ได้แตะต้องมัน ความสงบที่เพิ่งเกิดขึ้นเริ่มสั่นไหว เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่ง ยังคงสังเกตและรออยู่เบื้องหลัง สมุดบันทึกบนโต๊ะ หน้าสุดท้ายเริ่มเปิดเอง ข้อความปรากฏเป็นลายมือสีแดง นี่ไม่ใช่จุดจบ เพียงแค่จุดเริ่มต้นของผู้กล้า แม่บ้านหันไปมองรอบตัว ล็อบบี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่สายตาเธอจับต้องไปที่ประตูมุมห้อง บางอย่างยังคงซ่อนอยู่ บางอย่างที่เธอต้องตามหาในอนาคต หัวใจของเธอเต้นแรง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัว มันคือความตื่นเต้น ความอยากรู้อยากอยากเห็น และความรู้สึกว่าชีวิตของเธอ เพิ่งเริ่มต้นบทใหม่ เสียงลมเย็นพัดเข้ามา และเงาเล็กๆขยับอยู่ในมุมตา เหมือนกำลังยิ้มให้เธอ โรงแรมแห่งนี้ไม่เคยเป็นเพียงสถานที่สำหรับพักผ่อน แต่เป็นโลกที่รอให้คนกล้า พูดความจริง และค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ แม่บ้านยิ้ม เธอพร้อมแล้ว พร้อมที่จะก้าวต่อไป ในความลึกลับที่รออยู่ข้างหน้า แม่บ้านค่อยๆก้าวออกจากห้องลึกลับ แต่ล็อบบี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยยิ้มของแขกและพนักงานยังคงอยู่ แต่มีบางอย่างแผ่ซ่านอยู่ในอากาศ เหมือนโรงแรมกำลังหายใจ เสียงฝีเท้าของเธอดังก้อง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว เป็นจังหวะของความตื่นเต้นและความอยากรู้อยากอยากเห็น สมุดบันทึกยังคงเปิดอยู่บนโต๊ะ หน้าสีแดงที่เขียนว่านี่ไม่ใช่จุดจบ เหมือนเรียกให้เธอกลับมาอีกครั้ง เพื่อค้นหาความลับที่ลึกลงไป แม่บ้านก้าวไปใกล้หน้าต่าง แสงเย็นจากภายนอกสาดเข้ามา และเธอเห็นร่างเล็กๆของเด็กหญิงในสวนด้านหลังโรงแรม เด็กคนนั้นยิ้ม แล้วหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง หัวใจแม่บ้านเต้นแรง แต่ร่างกายกลับเต็มไปด้วยพลัง เธอรู้ทันที โรงแรมนี้ยังมีอะไรอีกมากที่รอให้ค้นพบ และเธอเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดเผยความจริงได้ เสียงกระซิบเบาๆกลับเข้ามาในหัวเธออีกครั้ง ทุกสิ่งเริ่มต้นใหม่ ผู้กล้าที่แท้จริง พร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วหรือยัง แม่บ้านยิ้ม ความกลัวหายไป แทนที่ด้วยความตื่นเต้นและความพร้อม เพื่อเผชิญหน้ากับความลึกลับที่แท้จริงของโรงแรม และเรื่องราวของเธอ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แม่บ้านก้าวช้าๆไปตามทางเดินมืดด้านหลังล็อบบี้ ผนังไม้เก่าสะท้อนเสียงฝีเท้าของเธอเอง ทุกก้าวเหมือนถูกดึงเข้าหาความลับบางอย่าง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ราวกับอยู่รอบตัว นี่คือเวลาของคุณ ที่จะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่มานาน แม่บ้านผลักประตูบานหนึ่ง มันเปิดออกไปสู่บันไดไม้เก่าที่ทอดลงสู่ชั้นใต้ดิน อากาศเย็นจับผิวกาย มีกลิ่นเก่าๆของความลับและฝุ่นหนา ในความมืด เธอเห็นเงาของประตูอีกบานที่ปิดสนิท มีแสงสีแดงอ่อนๆส่องลอดออกมา หัวใจแม่บ้านเต้นแรง และร่างกายสั่นด้วยความตื่นเต้นและความหวาดกลัวปนกัน เธอก้าวเข้าไปใกล้ แล้วได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหัวเราะแผ่วเบา และเสียงร้องไห้เบาๆ เหมือนมีเรื่องราวที่ถูกซ่อนอยู่มากมาย รอให้เธอค้นพบ แม่บ้านสูดลึก มือจับลูกบิด และดึงออก ทันใดนั้น ประตูเปิดกว้าง แสงสีแดงสาดเข้ามา และเธอเห็น ห้องเต็มไปด้วยร่างของแขกและพนักงานที่เคยหายไป พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่เหมือนวิญญาณที่รอคำพูดของเธอ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาออกจากโรงแรม เสียงกระซิบดังชัดเจน พูดตอนนี้ เพียงคำเดียว เพื่อปลดปล่อยทุกสิ่ง แม่บ้านกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง และเธอรู้ นี่คือชะตาของเธอ ที่จะตัดสินความจริงและความลับของโรงแรมทั้งหมด แม่บ้านยืนตัวแข็ง สายตาทุกคู่จับจ้องเธอ ความเงียบหนักอึ้ง เหมือนเวลาในห้องนี้หยุดนิ่ง เสียงกระซิบในหัวดังชัด พูดออกมา ปลดปล่อยพวกเขา เพียงคำเดียวก็พอ แม่บ้านกลืนน้ำลาย ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกความกลัวทุกความสงสัย รวมกันเป็นพลังบางอย่างในตัวเธอ เธอสูดลึก แล้วพูดออกไปด้วยน้ำเสียงมั่นคง I free you ทันใดนั้น แสงสีแดงอ่อนๆเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างเจิดจ้า ร่างของแขกและพนักงานที่เคยจาง เริ่มปรากฏตัวชัดเจน รอยยิ้มและสายตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ เสียงหัวเราะและเสียงขอบคุณดังขึ้นเบาๆ เหมือนโรงแรมทั้งหลังกำลังถอนหายใจ ความมืดและความลึกลับค่อยๆจางไป แทนที่ด้วยแสงอุ่นและความสงบ แม่บ้านยืนตัวตรง หัวใจเต็มไปด้วยความภูมิใจ เธอรู้ ความกล้าในการพูดความจริง สามารถเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้ และเปลี่ยนโรงแรมนี้ให้กลายเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนแต่เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นอีกครั้ง คุณเพิ่งเริ่ม เรื่องราวยังไม่จบ ความลับของโรงแรม ยังมีรอให้ค้นพบอีกมาก แม่บ้านยิ้ม พร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ของชีวิต และความลึกลับที่รออยู่ข้างหน้า แม่บ้านถอนหายใจลึก หัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เธอรู้ว่าการปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่รออยู่ สายตาเธอจับไปที่สมุดบันทึก หน้าสีแดงที่เคยเขียนว่านี่ไม่ใช่จุดจบ ราวกับเรียกให้เธอกลับมาค้นหาความลับต่อ ทันใดนั้น ประตูอีกบานหนึ่งในล็อบบี้เปิดออกเอง แสงสีฟ้าอ่อนส่องออกมา และเธอได้ยินเสียงกระซิบ ผู้กล้าที่แท้จริง พร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วหรือยัง แม่บ้านก้าวเข้าไป พบทางเดินแคบๆที่ทอดยาวลงไปชั้นใต้ดินลึกกว่าเดิม ความมืดและความเย็นแผ่เข้ามา แต่คราวนี้เธอไม่หวาดกลัว เพราะรู้ว่าเธอมีความกล้าและพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ระหว่างทาง เธอเห็นเงาผู้คนที่ไม่รู้จัก บางคนยิ้มบางคนกวักมือเรียก เหมือนพวกเขารอเธอเพื่อเปิดเผยความลับของโรงแรมทั้งหมด เสียงกระซิบชัดเจนขึ้น ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ จะปรากฏเมื่อคุณกล้า และพูดความจริงออกมาอีกครั้ง แม่บ้านหยุด มองไปรอบตัว หัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความรู้สึกว่า โรงแรมนี้ยังมีเรื่องราวที่รอให้เธอค้นพบอีกมากมาย แม่บ้านก้าวช้าๆลงบันไดไม้เก่า แต่ละขั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงครืดคราดใต้เท้า ความมืดหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นปลายบันได กลิ่นอับของความลับและอดีตแผ่เข้าจมูก ทันใดนั้น เธอเห็นแสงเล็กๆส่องออกมาจากห้องด้านหน้า เสียงกระซิบดังใกล้ขึ้น นี่คือห้องที่เก็บทุกความจริง และทุกวิญญาณที่เคยถูกมองข้าม แม่บ้านผลักประตู พบห้องกว้างที่เต็มไปด้วยร่างเงาจางๆของแขกและพนักงานเก่า พวกเขาไม่ได้ขยับ แต่สายตาทุกคู่จ้องมาที่เธอ เหมือนรอคำพูดของเธอที่จะปลดปล่อยพวกเขา สมุดบันทึกสีดำวางอยู่บนโต๊ะตรงกลาง หน้าเปิดอยู่ ข้อความปรากฏเป็นลายมือสีแดง ผู้กล้าที่พูดความจริง จะเห็นทุกสิ่งที่ถูกซ่อน แม่บ้านรู้ทันที นี่คือช่วงเวลาที่จะตัดสินความลับของโรงแรมทั้งหมด หัวใจเต้นแรง แต่เธอมั่นใจ เธอพร้อมแล้ว เธอสูดลึก แล้วพูดออกไปด้วยน้ำเสียงมั่นคง I want to see the truth ทันใดนั้น แสงสีทองสว่างจ้าแผ่กระจายทั่วห้อง ร่างเงาที่เคยจาง เริ่มปรากฏตัวชัดเจน และเรื่องราวทั้งหมดของโรงแรม เผยออกต่อหน้าเธอ ภาพอดีตของแขกและพนักงาน เหตุการณ์ลึกลับที่ถูกซ่อนมานาน และความลับของชั้นใต้ดิน ปรากฏต่อสายตาเธออย่างชัดเจน เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น คุณคือผู้กล้า และตอนนี้ความจริงทั้งหมดอยู่ในมือคุณ แม่บ้านยืนตัวตรง รู้สึกถึงพลังบางอย่าง ราวกับโรงแรมทั้งหลัง ยกย่องและขอบคุณความกล้าของเธอ แต่บางอย่างยังซ่อนอยู่ ในมุมมืดลึกที่สุดของห้อง บางอย่างที่ไม่เคยมีใครเห็น แม่บ้านยิ้ม หัวใจเต้นแรง พร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ของเรื่องราว และความลึกลับที่รออยู่ แม่บ้านก้าวช้าๆเข้าไปใกล้มุมมืดนั้น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกอความเย็นแผ่เข้ามา เหมือนมีแรงดึงบางอย่างดึงเธอไปข้างหน้า เธอสังเกตเห็นประตูไม้เล็กๆ ซ่อนอยู่หลังม่านเก่าๆ ไม่มีใครเคยเปิด แต่เสียงกระซิบบอกเธอว่า นี่คือความจริงสุดท้าย แม่บ้านผลักประตู พบห้องเล็กที่เต็มไปด้วยเงาสะท้อนและกระจกเก่า ภาพสะท้อนในกระจก ไม่ใช่เธอเพียงคนเดียว แต่มีร่างของแขกและพนักงานที่หายไป ยืนรอเธออยู่ เสียงกระซิบดังชัดเจนที่สุด พูดคำสุดท้ายเพื่อปลดปล่อยทุกสิ่ง แม่บ้านกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง I am not afraid. ทันใดนั้น แสงสีทองและสีฟ้าผสมกันสว่างทั่วห้อง เงาที่เคยซ่อนเริ่มชัดเจน และเรื่องราวทั้งหมด เผยออกมาท่ามกลางแสงนั้น อดีตความลับของโรงแรม แขกที่หายไปพนักงานที่ถูกมองข้าม ทุกสิ่งชัดเจนตรงหน้าแม่บ้าน เหมือนเวลาหยุดและทุกสิ่งกลับมามีชีวิต เสียงหัวเราะและเสียงขอบคุณเบาๆดังรอบตัว แม่บ้านรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลัง ความกล้าของเธอทำให้โรงแรมทั้งหลัง กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ในมุมหนึ่งของห้อง เธอเห็นเงาเล็กๆ ยิ้มให้เธอ และหายไปทันที เหมือนสัญญาว่าความลึกลับยังไม่จบ แม่บ้านยิ้ม พร้อมแล้วสำหรับบทต่อไปของเรื่องราว และโรงแรมแห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่บ้านหันไปมองรอบตัว ล็อบบี้กลับมาสงบอีกครั้ง แต่หัวใจเธอยังเต้นแรง ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งรออยู่ ยังคงอยู่เต็มหัวใจ เธอหันกลับไปที่สมุดบันทึก หน้าเดิมๆเปล่งประกายเล็กๆ เหมือนเชื้อเชิญให้เธอก้าวต่อไป เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ทุกสิ่งเริ่มต้นใหม่ และคุณผู้กล้าต้องเลือกเส้นทางต่อไป แม่บ้านค่อยๆก้าวออกจากห้อง เดินไปตามทางเดินมืดที่ทอดยาวลงไปอีกชั้น เสียงฝีเท้าของเธอก้อง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความหวาดกลัว เป็นจังหวะของความมุ่งมั่นและความกล้า ระหว่างทาง เธอเห็นเงาของคนที่เคยหายไป บางคนยิ้ม บางคนกวักมือเรียก เหมือนทุกคนรอให้เธอเปิดเผยความจริงต่อไป แม่บ้านหยุด เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงอดีต แต่เป็นอนาคตของโรงแรมแห่งนี้ และความลึกลับที่ยังรอการค้นพบ เสียงกระซิบสุดท้าย ก้าวต่อไปผู้กล้าที่แท้จริง เพราะความลับที่ใหญ่ที่สุด ยังรอคุณอยู่ด้านล่างสุด แม่บ้านสูดลึก หัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความกล้า พร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไป สู่ความลึกลับสุดท้าย ที่รอให้เธอค้นพบ แม่บ้านค่อยๆเดินลงบันไดไม้เก่าที่ทอดยาวลงไปอีกชั้น แต่ละขั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงครืดคราดใต้เท้า ความมืดหนาทึบปกคลุมรอบตัว และอากาศเย็นจับผิวกายจนเธอรู้สึกเสียวซ่าน ทันใดนั้น เธอเห็นประตูเหล็กเก่าอยู่ตรงหน้า แสงสีแดงอ่อนส่องลอดออกมาเหมือนเรียกเธอเข้าไป เสียงกระซิบดังขึ้น นี่คือความลับสุดท้าย ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้โรงแรมทั้งหมด แม่บ้านยกมือผลักประตู และพบห้องขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยร่างของแขกและพนักงานที่หายไป แต่คราวนี้ทุกคนยืนอยู่ในวงแสงทอง ไม่ใช่เพียงเงา แต่ร่างที่สมบูรณ์และชัดเจน สมุดบันทึกสีดำลอยขึ้นมาจากโต๊ะ หน้าเปิดออกเอง ข้อความเด่นชัด ผู้กล้าที่พูดความจริงจะเป็นกุญแจของความลับทั้งหมด แม่บ้านรู้ทันที เธอต้องพูดอีกครั้ง เพื่อปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด และเปิดเผยความจริงสุดท้าย หัวใจเต้นแรง เธอสูดลึก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงที่สุด I speak the truth.
ทันใดนั้น แสงทองและแดงสว่างเจิดจ้าผสมกัน วิญญาณทั้งหมดราวกับถูกปลดปล่อย หัวเราะร้องไห้และส่งสายตาขอบคุณเธอ โรงแรมทั้งหลัง เริ่มสั่นสะเทือน แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสถานที่สว่างไสว เต็มไปด้วยชีวิตและพลัง ราวกับได้รับการฟื้นคืนชีพ แม่บ้านยืนตรง สายตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ รู้ว่าความกล้าและความจริงของเธอ เปลี่ยนโรงแรมแห่งนี้ตลอดกาล แต่ในมุมมืดของห้อง เธอเห็นเงาเล็กๆ ยิ้มให้เธออีกครั้ง และหายไปทันที ราวกับบอกว่า ความลึกลับบางส่วนยังคงอยู่ และเรื่องราวอาจไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้ แม่บ้านยิ้ม หัวใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความพร้อมสำหรับบทต่อไปของชีวิต และความลึกลับที่ยังรอให้เธอค้นพบ แม่บ้านยืนอยู่ตรงกลางล็อบบี้ ทุกสิ่งรอบตัวกลับมาเป็นปกติ แสงไฟอบอุ่นสาดเข้ามาเต็มพื้นที่ กลิ่นกาแฟและความสะอาดของโรงแรมลอยเต็มอากาศ แขกและพนักงานที่เคยหายไป กลับมายิ้มและเคลื่อนไหวอย่างปกติ พวกเขาส่งสายตาขอบคุณเธอ ราวกับรู้ว่าเธอคือคนที่ปลดปล่อยพวกเขาออกจากความมืด สมุดบันทึกสีดำถูกวางกลับบนโต๊ะ แต่คราวนี้ไม่มีข้อความลึกลับ เหมือนทุกสิ่งได้รับการปิดฉาก พร้อมเปิดโอกาสให้ชีวิตก้าวต่อไป แม่บ้านยิ้ม หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความภาคภูมิใจ เธอรู้แล้ว ความกล้าในการพูดความจริง สามารถเปลี่ยนชีวิตคนอื่น และเปลี่ยนโลกเล็กๆของเธอเอง เธอก้าวออกจากล็อบบี้ แสงแดดจากภายนอกสาดเข้ามาอบอุ่นราวกับต้อนรับ โรงแรมแห่งนี้ แม้จะเคยซ่อนความลับลึกลับ แต่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง แม่บ้านถอนหายใจ พร้อมรอยยิ้มบางเบา และเดินก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความรู้ ว่าความกล้าและความจริง สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอ เรื่องราวจบลง แต่ความกล้าและความลึกลับของโรงแรม จะยังคงอยู่ในใจผู้ที่เคยได้ยินเรื่องนี้